โอ้ดูสิ
นะ
เต็มเลย
หนูยิ้มเลยเนี่ยเออเนี่ย
ขอบคุณนะคะแม่ไก่
เราอย่ายกขึ้นเลยเราหยิบเลย
แล้วอ่ะนี่
หนูเห็นว่ามันเหมือนมันมันพึ่งไข่เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ
เป็นไงบ้างไข่ดาวเยี่ยมหนูยิ้มเยี่ยมทุกเมนูเลยอ่ะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเรียนรู้ไข่ที่หนูกินมาจากไหนซึ่งตอนนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มกำลังจะมาดูว่าไข่ที่หนูยิ้มหนูแย้มกินอลิสกินเนี่ยมันมาจากไหนเอ่ย
ไก่ไก่
อ่ามาจากนี่ไงกุ๊ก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 มาจากแม่ไก่นะคะ น
โอ
นี่ไก่
ี่โอ้
้ จับไหมหนูยิ้มแย้มจับไหม
หนูยิ้มหนูแย้มจับไหมอลิสสอนหนูยิ้มหนูแย้มได้ไหมคะอลิสเป็นเพื่อนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะวันนี้มาเก็บไข่ที่
ได้
รอ
สวนของอลิสจับยังไงล่ะคะ
ต้องจับตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อไปเลยลองดูลองดูหนูยิ้มแย้มเลย
อ่าหนูยิ้มหนูแย้มลองจับดูได้นะ
ทำได้ไก่
ต้องให้มันนั่งลงแบบนี้ค่ะถ้ามันนี่นั่งลงอ่ะแบบนั้นต้อง
มันไม่
มันก็จะแปลว่าตัวเมียตัวที่มันไม่นั่งแปลว่าตัวไม่ใช่เมีย
อ่ะลองดูซิลองดูซิ
อ๋อ หนูยิ้มลองจับดูได้นะหนูแย้มลองจับอุ้ม ไข่ที่ออกมาจากแม่ไก่ตัวเมียนะคะเป็นรางอาหารนะคะตอนนี้อาหารจะอยู่เป็นเม็ดๆโอ้โห ตรงนี้นะเรียกว่าเล้าไก่นะคะเล้าไก่ก็คือที่แม่ไก่มานอนมาออกไข่นะคะ มีไหมมีไหมมีไข่ไหม
ไข่
นี่ไง เราเจอแล้วสองใบค่ะ
อ่ะหนูยิ้มแย้มเร็วเก็บไข่กันเร็วหยิบได้หยิบได้
หยิบคนละหนึ่งฟอง
หยิบคนละหนึ่งใช่ไหมคะไหนดูซิโอ้ถือดีๆล่ะแม่ไก่กกไข่อยู่เลยอ่ะโอ้ตรงนี้สองฟองเลยค่ะเก็บได้เลยเหรอคะอลิส
ใช่ค่ะ
สี่ฟองเลยค่ะมาเลยค่ะลูก เร็วเก็บเลย
ตัวนี้มันเล็กกว่าตัวอื่นอะค่ะ
โอ้ยดูดิดูดิดูไก่ตัวนี้โผล่มาเราเก็บได้เลยไหมคะหรือว่าเราต้องยกไก่ออก
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะไก่
ดูดูแม่ไก่ยกยกตัวขึ้นเลยอ่ะ
แม่ไก่ก่อนแม่ไก่
ขอแม่ไก่กันนะ
ไข่ใบนี้มันแตก
ขอไข่หน่อยค่ะ
เออไข่บางฟองก็แตกอ่ะหูดูเยอะมากเลยดูสินี่
ไม่เป็นไร แม่ไก่จ๋าขอไข่หน่อยได้ไหมคะ
ขอไข่หน่อยดูอลิสเดินเข้าไปหาเลยอ่ะหนูยิ้มแย้มเดินเข้าไปเลยไหม
ขอบคุณนะคะเจ้าไก่
เออขอบคุณนะคะเจ้าไก่
ไก่ โอ้ตัวนี้ดุ
นี่ไงนี่ไงดูสิ
ตัวนี้ดุค่ะ
หนูยิ้มหนูแย้มมีหกฟองเลยอะค่ะ
เลยอ่ะ
ไข่เยอะไหมคะเพราะว่าสวนหนูอ่ะเลี้ยงไก่เป็นร้อยตัว
โอ้มีไข่เยอะมากเลยเนาะ
แม่ไก่เป็นร้อยเลยดูสิ
โอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ดังมาก
มีไหมมีไหมโอ้นี่ไง
เสียงดังมาก
ใช่พู
แม่ไก่
โอ้ ดูสิ
นะ
เต็มเลย
หนูยิ้มเลยเนี่ยเออเนี่ย
ขอบคุณนะคะแม่ไก่ขอเก็บไข่กันนะคะ
เอ ออลิสขอบคุณด้วยนะหนูแย้มอย่าลืมขอบคุณด้วยนะขอบคุณแม่ไก่ด้วยโอ้โหหนูแย้มก็มีตะกร้าแม่ไก่มาเก็บไข่นะคะเต็มเลย
แม่ไก่ใจดี เนี่ยเนี่ยแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เอาอีกเอาอีก
โหเยอะมากเลย
แม่ไก่ตัวนี้มีไข่สองฟองค่ะ
ค่ะล่ะคะ
ออกไข่ผิดปกติใบเล็กมาก
โอ้ จริงเหรอ
เนี่ย
เก็บได้จากตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวนู้น
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย
ให้ อลิสดูหน่อยให้อลิสดูหน่อยค่ะ
นี่
โอ้ยเทียบกันหน่อยค่ะเทียบกับไข่ปกติ
อ่ะดูเทียบปกติ
นี่ไงนี่ตัวเล็ก อันนี้ไข่เล็กไข่ใหญ่เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
มาให้พ่อบอมถือให้ไหม
สวัสดีค่ะดูเต็มเลยค่ะตอนนี้
โอ้
ไก่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะดูตอนนี้ไก่กำลังกินอาหารนะคะอันนี้คือรางอาหารไก่นะคะซึ่งมีจะมีอาหารเม็ด นี่แล้วก็ตรงนี้ รู้หรือเปล่าเด็กๆคืออะไรเป็นน้ำนะคะสำหรับไก่ มาจิกกินน้ำตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นการเลี้ยงไก่แบบปล่อยนะคะให้แม่ไก่มีอารมณ์ที่ดีเวลาออกไข่มาก็จะเป็นไข่ที่ดีมีประโยชน์โหนั่นไงคะหนูแย้มเต็มเลย
ไก่ไม่ดูค่ะหนูยิ้มมาเร็ว
แม่ไก่จ๋าขอไข่หน่อยนะจ๊ะ
ไก่เป็นแม่เรายังยกให้เลยเราหยิบเลย
แล้วอ่ะนี่ ไก่มีปากแหลมแล้วก็มีหงอนตรงบนนะคะบนหัวจะมีหงอนไก่มีตาสองตา
เลย
ไหนหรอ
ตรงนั้นน่ะ
ไหนเลย
โอ้โหเยอะมาก แม่ไก่มาเฝ้า
โอ้โหวันหนึ่งเก็บได้เยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เยอะเลยค่ะ
โหเยอะดูสิเต็มเลย
ว้าว
เต็มเลย
อันนี้มันผึ้งไข่ค่ะ
ทำไมหรออลิสดูได้ยังไงว่าทำไมพึ่งไข่
เพราะว่าหนูเห็นว่ามันเหมือนมันมันผึ้งไข่เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ
โอ้ไหนขอจับดูได้ไหมคะโอ้ใช่ครับบอมตัวนี้เพิ่งออกไข่เลยเพราะว่ายังมีแบบน้ำน้ำเมือกอยู่เลยแล้วก็ร้อนมากแสดงมันเพิ่งออกไข่มาสดๆร้อนๆเลย
อะไร อ๋อ โอ้โห
ว้าวนี่ไงนี่ไงตรงนี้คือถาดอาหารนะคะเราจะเอาอาหารใส่ในนี้แล้วมันก็จะไหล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 ออกมาจนหมดเลยนะคะโหเสียงไก่เสียงดังมากเลยค่ะเขาเลี้ยงแบบปล่อยค่ะพ่อบอมเลยทำให้แม่ไก่มีอารมณ์ที่ดีค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไก่อือ
ไก่อื้อ
เยอะมากเลยค่ะ เยอะมาก
โอ้โห อื้อของไก่นะคะตอนนี้เป็นก้อนพ่อบอมเยอะจริง
ไก่ตรงนี้ทำไมมัน
โอ้โห
ๆโอ้โหนี่ใช่หมดเลยค่ะ
ไม่ยอมไข่
ปกติพี่อลิสมาเก็บทุกวันไหมคะ
เออบางวันหนูไม่อยู่ที่สวนเพราะว่าหนูต้องไปเรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อดูสิมีแม่ไก่นอนคุก
ก็เลยไม่มีเวลามา
เวลามาที่สวนแล้วมาเก็บเองใช่ไหมคะ
ดินอยู่ข้างล่างด้วย อันนี้จะมาอยู่ที่สวนเสาร์อาทิตย์ค่ะดูไก่กำลังเล่นนะมันจะมาจิกกินอะไรใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูอลิสเดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะมันจะชอบมาหาไส้เดือนเพราะว่าไส้เดือนจะชอบอยู่ในเอ่อดินแช่แช่
เดี๋ยวลูกเล็กอยู่ไหน
อ๋อ อลิสบอกว่าไก่จะมาหากินไส้เดือนหากินพวกหนอนอะไรต่างๆค่ะซึ่งมันจะชอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วดูนะดู
ไก่
เต็มตะกร้าเลยอลิสเก็บมาได้เต็มตะกร้าเลย อ่ะยกเลยค่ะลูกโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ เกือบหนัก
ใช่เยอะมากเลย
ไก่เวลามีนกพิราบมามันก็จะจิกเพราะว่าเพราะว่านกพิราบจะชอบมาขโมยอาหารของไก่
โอ้
บอกว่าที่ไข่มันเล็กเพราะว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาไก่อันเล็กอะน้องอะจะชอบไปเอา
อ๋อ อลิสอลิสบอกว่านกพิราบชอบมาแอบขโมยกิน อาหารไก่ ไก่ก็จะจิกเลยค่ะ
ใครเปิดประตูทิ้งไว้
ฮะไก่มันจะออกมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไก่เริ่มน้อยลง
มาเร็ว
โอ้โห วันนี้หนูยิ้มกับหนูแย้มเก็บไข่มาได้เยอะเลยนะคะที่สำคัญไข่แปลกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆโอ้แต่ก็ ไข่เล็กๆไข่จิ๋ว
ลูกเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเรากลับไปบ้านเดี๋ยวเราลองไปแกะดูเนาะ
โอเค
ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มกำลังจะออกจากฟาร์มเลี้ยงไก่ไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาตอกไข่กันนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยมาให้น้องๆดูก่อนนะคะ ดูไข่ของแม่ปุ๋ยแตกต่างกันยังไงบ้าง ดูสิ ขนาดแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ
นี่
ดูไข่หนูแย้ม
เล็ก
ไข่จิ๋วมาก
กลางใหญ่
ใช
เล็กกลางใหญ่
่
ไข่มาตรฐานคือไข่ลูกไหนคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไปหา
นี่ไข่มาตรฐาน อันนี้คือไข่ใบใหญ่ขึ้นมาอีกเราลุ้นกันว่ามันเป็นไข่อะไรเอ่ย
ใหญ่ โอ้
แฟน
ไข่แฝดหรือเปล่าคะ
แม่ปุ้ยคะแม่ปุ้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแต่ว่า อันไข่แฝดไข่ใบใหญ่ๆตอกอันสุดท้ายเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไป
ไข่จิ๋ว เพราะว่าไข่
ทำอาหารที่ไข่มันใบใหญ่แต่เมียไม่ได้เก็บไข่ใบใหญ่มาที่ไข่มันใบใหญ่ก็เพราะว่าแม่ปุ๋ยไปซื้อมา
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่
ไข่ใบเล็กๆเนี่ยค่ะ หนูแย้มกับหนูยิ้มไปเก็บมาส่วนไข่ใบใหญ่แม่ปุ๋ยไปซื้อมาเพื่อให้น้องๆเห็นความแตกต่างนะคะ แม่แม่แม่ปุ๋ยมีมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะใช่ค่ะทำไมแม่ไก่ที่หนูยิ้มหนูแย้มไปเก็บ
ข้อมูลมาอ่า
ถึงออกไข่ทุกวันรู้ไหมคะ
ไม่รู้สักอย่าง
เพราะว่า แม่ไก่พวกนี้เป็นแม่ไก่พันไข่ เป็นไก่ที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้ไข่เยอะ
อืม
ไข่ฟองโต แม่ไก่ก็เลยไข่ทุกวันทุกวัน
โห
แล้วก็ไข่พวกนี้ถ้าเราเอาไปฟักเป็นลูกเจี๊ยบมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบไหมคิดว่า
บางครั้งก็ไม่บางครั้ง
เอาไปฟักให้ความร้อนจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบหรือเปล่า
บางครั้งก็เป็นบางบางไข่ก็เป็นบางไข่ก็ไม่เป็น
ใช่เหรออ่าแม่ปุ๋ยบอกว่าไม่เป็นลูกเจี๊ยบ
เป็นหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ค่ะ
เหรอคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเอ่ยเพราะว่า
มันยังไม่ได้ผสมพันธุ์เหรอ
ไข่พวกนี้ใช่ค่ะไม่ได้มีการผสมพันธุ์ระหว่างแม่ไก่กับพ่อไก่พอเราเอาไปฟักไข่มันก็จะเสีย
อ๋อ
แต่เราก็ยังกินได้
แต่อะแต่ถ้าไข่ที่ผ่านการผสมพันธุ์ระหว่างพ่อไก่และแม่ไก่พอเราเอาไปฟักแล้วประมาณยี่สิบเอ็ดวันมันก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบ
อ่ะต่อคนละหนึ่งใบอ่ะเลือกเลือกเลยดูของหนูยิ้มวางบนมือหน่อย
แป๊บนึงนะ
ดูของหนูยิ้มสิทรงมันจะแบบยาวๆเรียวๆบูดๆเบี้ยวๆนิด
อ่าตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมจะมีเหมือนรอยย่นย่นนิดนึง เห็นรอยย่นย่นเห็นไหมคะ
ๆไหนคะเอามือหน่อยค่ะอ่าฮะเปลือกไข่เป็นรอยย่นๆเพราะ
นี่นี่ ใช่ค่ะ คือไข่ฟองแรกอยู่ในท้องนานกว่าปกติแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยที่ไข่ฟองแรกยังไม่ออกมาร่างกายของแม่ไก่ก็สร้างไข่ฟองใหม่ขึ้นมาพอไข่ฟองใหม่โตขึ้นผิวของมันก็ไปชนกันและก็ถูไปถูมาทำให้เปลือกไข่ฟองที่สองที่ยังไม่แข็งแรงย่นนั่นเองดู
อ้าวเดี๋ยวอยู่แย้มหนูแย้มอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูแย้มต้องรอแป๊บนึงก่อน
จะเป็นหรือเปล่า อื
ว้าย
อ
อันนี้ไข่แดงแตกเลยมองไม่เห็นชัดแต่มีไข่
แต่สองฟองดูสิ
อ่าดูดูของหนูแย้มนะเดี๋ยวแผะเยอะๆแรงๆเลย
หนูแย้ม ว้าว
เศษอะไรอ่ะ
เป็นเศษอ๋อเป็นเศษเหมือนเป็น
อันนี้เหรอ
ใช่เป็นเศษที่อยู่ในไข่ค่ะไม่เป็นไร
เศษที่อยู่ในไข่
เศษหนึ่งฟอง
ค่ะ
แบบนี้เรายังไปทำอาหารได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะดูสิ
โอ้แบบนี้ฟุกเลยแบบตอกไข่มาเป็นไข่แฝดเลยเดี๋ยวเอาไปทอดไข่ต่อ
เป็นไข่แฝด อ่ะ มาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยแกะให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อุ้ยอันนี้ติดกันเลย
เฮ้ย โอ้อันนี้ไข่ติด
โอ้ ไข่ติดกันเลย
แล้วไข่ขาวน้อย
อาจจะไม่ติดกันนะมันมันแค่แบบโดนบีบมัน
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะใช้มือนะคะแม่ปุ๋ยมือสะอาดแล้วนะคะ
ขอลองหน่อย
โอ้จริงๆอันนี้ไง
เห็นไหมไข่มันนี่เฉยๆอุ้ยแต่ทรงออกมาสวยมาก
หนูแย้มมืออันนี้นะ อ่ะแม่ปุ๋ยให้ดูนี่เป็นไข่แฝดจริงๆด้วยค่ะคือแม่ปุ๋ยไปซื้อแล้วไปบอกเจ้าของร้านเลยบอกว่าขอซื้อไข่แฝดเลยค่ะ
ว้า ว อ๋อเขารู้เลยใช่ไหม
เขาแยกไว้เลยเจ้าของร้านที่ขายไข่ค่ะ
แย้มคือไข่จิ๋ว
อ่ะเทียบดูค่ะหนูแย้มอันนี้คือไข่ปกตินะคะ
อ่าไข่จิ๋วมีลูกเดียวอ่าหนูแย้มจะแก่แล้ว
อ่ามีลูกเดียวนะ ลุ้นนะมันจะมีไข่แดงหรือเปล่านะ
หนูแย้มเป็นคนไปเก็บมาได้
มีเมือกอันนี้สองชั้นนี่นะ
เออมีเมือกสองชั้น
โอ้ยมันมีเมือกสองชั้น
อ่าเทดู ทำไมเป็นไข่จิ๋วขนาดนี้อ่ะ
มันสมบูรณ์หรือเปล่า
จิ๋ว
อุ้ยแต่เป็นวุ้นมากเลยอ่ะคือ
เออไม่ไม่เป็นทรงเนาะหรือว่ามันแตกอยู่ว่าไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
ใช่มันยังไม่สมบูรณ์เหมือนเป็นแบบมันเหมือนไม่กลมๆอ่ะ
อืมแล้วแม่ไก่ก็ขาขับออกมาอ่ะของหนูยิ้มตอกไข่ธรรมดา
เป็นไข่ เป็นไข่ปกติทั่วไป
นี
ว้า
่
วแม่ปุ๋ยจะเรียงลำดับให้ดูนะคะนี่คือไข่จิ๋วค่ะ
แม่ปุ๋ย หยุด ก่อนได้ไหมอยากพูดอะไร
นี่ไข่จิ๋ว
ได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้คือไข่ธรรมดาค่ะและตรงนี้คือไข่แฝดนะคะและ
เฮ้ยไข่แดงนี่มันใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะไข่แฝดเกิดจากอะไรรู้หรือเปล่า
เกิดจากอะไรอ่ะให้เดาดูสิ
อ่าไข่แฝดตรงนี้นะ
แล้วถ้า แม่ปุ๋ยคะแล้วถ้าแม่ไก่อ่ะมันเป็นไข่
ไข่
ที่สามารถออกลูกได้แล้วมันเป็นไข่เฟดพอดี
ลูกเจี๊ยบก็จะเป็นฝาแฝดออกมาสองตัวในไข่เลย้เฮ้ยมีโอกาส
โอ เฮ้ยน่าจะ ไม่ไม่แน่เนาะอยู่ในฟองเดียวกันแล้วก็มีฝาแฝดสองตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไข่แฝดเกิดจากความผิดปกติในการเจริญเติบโตของไข่ถ้ามีไข่แดงโตพร้อมกันและเกิดการตกไข่พร้อมกันสองฟองก็จะทำให้เกิดไข่แฝดขึ้นส่วนใหญ่ไข่แฝดจะเกิดขึ้นกับแม่ไก่ที่เริ่มไข่แรกๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราโมไปที่ห้องครัวนะคะไปทำอาหารกัน
ตกไข่คืออะไร ทำไม ทำไมอันนี้มันดูสีอ่อน
โอเคหนูยิ้มของหนูยิ้มจะทำเป็นไข่เจียวไข่ดาวไข่ตุ๋น
ไข่เจียว
ไข่เจียวอ่ะใส่ใส่ซอสลงไปเลยค่ะลงไปอีกลงไปอีกค่ะ โอเคค่ะพอค่ะตีให้ไข่แดงกับไข่ขาวผสมกัน ไข่ไก่ประกอบไปด้วยไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะคะ
แต่ต้องสุกแล้วเท่านั้นนะครับดิบกินไม่ได้ทานไม่ได้นะครับ
ไข่ดาวแฝดนะคะกำลังจะลงกระทะไปแล้วจ้า ว้าวค่ะ
นี่เหรอของนี้ยิ้มเพราะนึกว่าทอดเยอะใส่น้ำมันตั้งเยอะ
หนึ่งฟอง
หนึ่งฟองจิ๋ว
หนึ่งฟองจิ๋ว หนูยิ้มกลับด้านเลยไหมคะพ่อมัมจับกระทะไว้
อ่ะ อ่ะครับระวัง ฮึบ
เย
เย้
เก่งจัง้เลยทำอาหารได้แล้วหนูยิ้มต้องจับกระทะไว้ด้วยเพราะว่ากระทะจะได้ไม่คว่ำหาเรา เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
หนูยิ้มไปเตรียมจานมาเลยลูก
หนูยิ้มไปเตรียมจานมาแล้ว
ได้แล้ว
ไข่ดาวคือเราจะไม่ตีไข่แดงกับไข่ขาวผสมกันนะคะเราตอกมาแบบไหนเราก็จะทอดแบบนั้นก็จะก็จะมีไข่แดงแล้วก็มีไข่ขาวด้วยนะคะ
แล้วถ้าไข่แดง
ส่วนไข่เจียวเราจะตีให้มันผสมรวมกันเมื่อทอดออกมาก็จะเป็นสีสวยๆแบบนี้นะคะชึบอ่ะปิดแก๊สเลยจ้า
ปิดเหรอ
แล้วเราก็มาชิมกันเลยค่ะ
อ่าอันนี้
โดนหั่นไปแล
ของหนู้ยิ้ม
ว ของหนูยิ้มค่ะลองชิมดูฝีมือตัวเองเหมือนจะกรอบเลยอะ
พอยิ้มแย้มโดนพอโดนหม่ำไปแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อุ้ยเหมือนจะกรอบเลยหนูแย้ม
อ่ะไข่ดาวไหม
ลองนะคะเป็นยังไงบ้างไข่ดาวเยี่ยมหนูยิ้มเยี่ยมทุกเมนูเลยอะ่ะเขาบอกว่าประโยชน์ของไข่ไก่นะไข่เป็นอาหารที่สำคัญต่อร่างกายนะเพราะว่ามีโปรตีนมีธาตุเหล็กมีแคลเซียมและมีวิตามินอีกเยอะมากๆเลยแต่เราไม่ควรกินไข่ดิบนะคะเพราะไข่ดิบอาจจะมีเชื้อโรคได้เปลือกไข่ก็มีประโยชน์นะอะไรเอ่ยเราเอาเปลือกไข่ไปตามไล่อะไรเอ่ย
โอ้ อืม
หอย
ไล่หอยทากหนูยิ้มจะพูดอะไรหรือเปล่าคะ
อืม
หนูยิ้มลืมแล้วใช่ไหม หนูยิ้มลืมใช่ไหมคะเมื่อกี้หนูยิ้มจะบอกอะไรแม่ปุ๋ยสักอย่างนึงอะ
อ่า
แต่หนูยิ้มลืมนะหนูยิ้มนึกขึ้นได้หนูยิ้มมาบอกแม่ปุ๋ยนะโอเคไหมคะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปกินไข่ก่อนนะคะ
บายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ยอ่ะ
ยังบอกว่ากินไข่วันละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนั่งลงนั่งลง
เอาเช็ดน้ำตาก่อน
สองฟองจะดีมาก
เสียน้ำตาเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าเสียใจเขาร้องไห้ที่นึกไม่ออกพอนึกออกแล้วแม่ปุ๋ยจบคลิปไปแล้วแม่ปุ๋ยไม่ได้ถ่ายแล้ว
อ่ะ อ่ะหนูยิ้มจะบอกว่าอะไรคะ
แม่ปุ๋ยก็เลยไม่เป็นไรแม่ปุ๋ยก็เลยมาเก็บตก
บอกได้ค่ะลูก
ถ้ากินไข่ได้สองฟองจะดีมาก
โอ
ใช่เด็กๆต้องกินไข่สองฟอ
้ เฮ้ยมีประโยชน์จริงด้วย
ง
วันละสองฟอ่ง
ใช วันละสองฟองนี่ใช่ไหมคะวันนี้หนูยิ้มกับหนูแย้มทานไข่สองฟองไปหรือยัง
อยากกิน
ยังไม่พอ
ยังไม่พอเดี๋ยวทานเพิ่มอีกนะคะ
นี่ไงพ่อบอมทอดไข่เจียวเนี่ย
พ่อบอมกำลังทอดเพิ่มงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะเราขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมทานไข่กันนะครับ
ย